มีปัจจัยบ่
นี่
เอา
เอาแบ่งง่ายๆแล้วแน่เราเป็นหัวหน้าหมู่ด้วยเนี่ย เออเป็นแม่ประธานด้วยเนี่ย
ครับ เด็กอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงเด้อ ให้อายุ100 ปี
ผู้อยู่ก็ให้ ร่ำรวย หาเงินหาคำไก่มันมัน
พ่อส่งให้ก็ได้เอาให้ยาย เอาให้ยายหยิบให้ยายลูก
ยายเท่าใดแล้วเดี๋ยวนี้80กว่าแล้ว
เอายายอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
ยายอยู่ดีมีแห้งให้100กว่าไปเลยเด้อยายเด้อ
สิไปกินแล้วก็บ่ได้กินอีก
ครับ เด้อ สั่งกาแฟสั่งหิวเขาเนาะ
ต่อเลย มาจากหลัง จ้าก้อนจ้า
อายุมั่นขวัญยืนเด้อยายเด้อ
มีโทษนะคะ
จ้ายายก่อน จ้า
จ้า
เยี่ยมมืออยู่นี่นาเพิ่น
สุขภาพแข็งแรงนะครับ
เออนี่ล่ะนี่ไง
โอ้ยอยากเตรียมได้ที่นั่งอีก
พี่
ไม่จะไปไหนนะลูกเนี่ย
ไปเกี่ยมเลยไปเกี่ยมเลย ไปเกี่ยมจะมา
จ้า
ว่าหนาหน่อยนี่เนี่ย ป่า สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีพลังเยอะๆ มีพลังเยอะๆ
คิดออกแล้วไปยังไปแล้ว
สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณค่ะ
สุขภาพแข็งแรงพลังหลายพลังบวกให้ เลี้ยงหลานซอยกัน สุขภาพแข็งแรงบ่เมื่อยบ่ล้าหูแจ้งตาใส ทางปลอดภัย
เอาขึ้นเหนียวให้แล้วเด้อ
ขึ้นไหนแล้ววันนี้เอา เอาขึ้นได้ค่ะ เอาขึ้นได้ค่ะ
ดีแห้งลูกเด้อ
ผู้ใดบ้าผู้ใดบ้า เอาจุ๊บ
โอเคโอเคโอเค
เอาจุ๊บกัน
เรื่อง